สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ คลิปนี้จะเป็นความรักบทที่ 9 ของชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนมกราคม 65 นี้นะคะ หมวยจะเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ แล้วก็ตามด้วย Sexual Magic นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ความรักของเดือนของคุณมีนาในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหมวยหายไปวัน2วันก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือไปทำภารกิจส่วนตัวอะไรมานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ใครที่คิดถึงหมวยแล้วก็ขอบคุณ FC ชาวจีน ชาวสปป.ลาวด้วยนะคะ ที่ตอนนี้ขยายวงกว้างมากขึ้น ก็เด้งมา2ใบเดี๋ยวหมวยขอเลือกเลยแล้วกันนะคะ ก็ขอขอบคุณมาก ก็ทำให้หมวยมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ ที่หายไปก็คือว่าไม่ได้ไปเที่ยวเล่นที่ไหนนะคะ ก็คือไปทำงานส่วนตัวนะคะ นอกเหนือจากงานประจำกิจกรรม แล้วก็ไปหาครอบครัวที่บ้านด้วยนะคะ หาป๊าป๊าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปกิจกรรมของหมวยก็คือว่าที่ผ่านมาต้นปีใหม่ก็คือไม่ได้ลงโซเชียลอะไรก็คือว่าเน้นโฟกัสในให้เวลาเรื่องของที่บ้านนะคะ ก็คือวันที่ 31 หมวยไป ขอพร กับที่บ้านที่ป๊าป๊ามาก็คือว่ากิจกรรมของที่บ้านก็คือหมวยอาจจะเป็นตัวตั้งตัวตีว่า ยกผ้าพวงมาลัยขอพรกับป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ป๊าป๊ามาอวยพรเรา ปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็จะได้เฮงๆรวยๆหน้าที่การงานดีนะคะ ไม่ติดขัดก็คือไหว้พระแล้วก็ไหว้พระในบ้านเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็พาป้าไปไหว้ไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือหน้าที่ของหมวยนะคะ ก็คือหมวยอยากทำอยู่แล้ว แล้วก็เกณฑ์พี่ๆ2คนมาร่วมด้วย แล้วก็ไปด้วยกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ บ้านหมวยไม่มีอะไรมากมาย มีแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ไปหลังจากทำบุญที่วัดเสร็จก็ไปหาร้านอร่อยอาหารอร่อยๆทานก็แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แฮปปี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวหมวยจะมีเซอร์ไพรส์ภาพสวยๆนะคะ ที่หมวยได้ไปถ่ายในสตูดิโอมา เดี๋ยวจะโพสให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าแต่ละรูปเนี่ยหมวยไปถ่ายสตูดิโอ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ใบแรกก็คือ 6 ถ้วยนะคะ แล้วก็ ราชาถือดาบ Judgment ค่ะ 7 ดาบ และใบสุดท้ายนะคะ 10 ถ้วย สวยมากเลย 10 ถ้วย หมายถึงครอบครัวนะคะ หมายถึง การแต่งงาน พร้อมที่จะมีลูก แต่งงาน มีครอบครัวได้แล้วนะคะ และใต้สำรับก็เป็น ราชินีถือดาบนะคะ 6 ถ้วยนี่คุณมีอาจจะ พบเจอกับคู่ที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็คุณเป็นราชา แล้วก็ตบท้ายด้วยราชินีถือดาบ ก็น่าจะเป็นตัวเขาหรือเธอ แล้วก็ตัวคุณด้วยนะคะ ที่เป็นคู่กันนะคะ ถือดาบด้วยกันทั้งคู่ ก็หมายถึงว่าเป็นคนเก่งด้วยกันทั้งคู่ อาจจะเป็นธาตุไฟ ธาตุดินได้หมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็เหมือนว่าเป็นคู่ที่เหมือนแบบได้กลับมาเจอกัน เหมือนอาจจะมีบุญสัมพันธ์กัน เป็นไพ่ของเหมือนแบบว่าการเวียนวนมาเจอกัน จัดเมนนี่ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นคู่บุญคู่กรรมกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ 7 ดาบคุณอาจจะเหมือนแบบว่า วางแผนนู่นวางแผนนี่เพื่ออนาคตนะคะ เพื่อที่อยากจะมีครอบครัวมีลูกมีเบบีเนี่ยนะคะ สมบูรณ์แบบก็คือ 10 ถ้วยเลย ปูพื้นในเรื่องของครอบครัวนะคะ อนาคตจะปูฐานยังไงให้แข็งแรงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า คนรักของคุณมีเนี่ย หรือคนที่คุณคุยด้วยเงี้ยค่ะ เขาเป็นอย่างไรนะคะ มีความนึกคิดอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักกับคุณมีนะคะ หล่นหมดเลย โอ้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  <laughs> The Moon ค่ะ The Moon The Lover สี่ดาบ อาจจะเป็นคู่กรณีกันนะคะ เคยคุยเคยทะเลาะแล้วจบกันไปแล้วก็กลับมานะคะ กลับมาเจอกัน 10ไม้เท้า และ สี่ถ้วยค่ะ Energy ดีมาก แล้วก็ใต้สำรับเป็น 1นะคะ คนของคุณมีนะคะเขารักคุณมีอยู่แล้ว แล้วก็เขาให้คุณค่าในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นความรักครั้งนี้กับคุณมีก็ได้ หรือไม่ก็ในตัวตนของเขานะคะ เขามี energy บวกๆในเรื่องของความรักในตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้มากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขากำลังรู้สึกสับสนอยู่ คนที่คุณมีใจให้ด้วยที่อยากจะมีครอบครัวด้วยอยากแต่งงานด้วยมีลูกด้วยเนี่ยคือคนนี้ค่ะ อาจจะเป็นคู่ของคุณที่เคยเหมือนแบบห่างกันไปนานละหลายปีละที่ไม่ได้คุยกัน อาจจะมีบาดแผลที่ สร้างให้กันแล้วก็ convert กลับมาคุยกันได้นะคะ แล้วเขาก็มีสภาวะที่เหมือนแบบว่า สี่ถ้วยนี่ก็คือเหมือนแบบยังไม่พร้อมที่จะเลือกในเรื่องของความรักนะคะ เหมือนแบบว่าอาจจะอยู่คนเดียวได้ทำอะไรได้เต็มที่มากกว่าอิสระมากกว่า แล้วก็รวดเร็วมากกว่าในการใช้ชีวิตของเขาด้วยก็ได้อีกเช่นกันนะคะ และจิตใต้สำนึกของเขาก็คือเป็นสิบไม้เท้าเนี่ยสิบไม้เท้าก็คือว่าเขายัง มีความคิดกังวลแล้วก็ยังอึดอัดอยู่ที่จะก้าวข้ามไปในเรื่องของการที่จะแต่งงานมีชีวิตคู่มีครอบครัว การเป็นครอบครัว Family ใหญ่กับคุณมีนได้อีกเช่นกันนะคะ เขามีความอึดอัดแล้วก็กังวลอยู่มากพอสมควรว่าอาจจะเป็นคนรักที่ไม่ดีหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้นะจุดตรงนั้นก็คืออาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน attitude กันมากพอสมควรนะคะ ในเรื่องของคู่ของคุณมีนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณบ้างนะคะ เรียบร้อยค่ะ มานอนทับแบะ ทุกไพ่คุณแม่มองไม่เห็นหมดเลยนะคะ น้องดอลล่าเรียกร้องค่ะ ก็คือว่าคุณแม่ยังไม่ได้ป้อนขนม คุณแม่ไปธุระข้างนอกบ้านมาแล้วก็เพิ่งกลับมา แล้วยังไม่ได้ป้อนขนมลูกกลับมาปุ๊บ อัดคลิปเลยจ้า ก็เริ่มนะคะ Express Your Love นะคะ จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนาะ Let go of control issue นะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของที่ว่า สี่ดาบแล้วก็สี่ถ้วยขึ้นมานะอาจจะเป็นในเรื่องของที่ว่าเรื่องเก่าๆที่เคยมีกรณีกันมาที่ห่างหายกันมาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ลืมมันไปเนาะ This could be the one นะคะ เขาอ่ะคุณมีน่ะก็เลือกเขาเป็นที่หนึ่งในดวงใจอยู่แล้วแหละเนาะเขาก็เลือกคุณนะคะ ฮันนีมูนอาจจะมีการวางแผนไปฮันนีมูนกันนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจแลกเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็หาเวลาคุยกันในเรื่องของการที่จะมีครอบครัวกันได้ด้วยนะคะ Get to know earn other นะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนแบบว่ากลับมาคุยกันซิสิ่งที่เราห่างกันไประยะเวลาตรงนั้นต่างคนต่างไปทำอะไรกันบ้าง ก็อาจจะแบบแลกเปลี่ยนกันความคิดกันนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในวันที่เราไม่มีกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เราไปเจออะไรกันบ้างนะคะFinance and Caring ค่ะ อาจจะมีการร่วมลงทุนหรือว่าบางคู่บางท่านอาจจะเหมือนแบบว่าคิดในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจร่วมกัน make money ร่วมกันว่าอยากจะมีครอบครัวร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะหากิจกรรมหรือธุรกิจอะไรที่ทำร่วมกัน แล้วก็มาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคำตอบของนางฟ้านะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาจะให้คำตอบอย่างไรบ้างนะ หยิบจับอะไรไพ่ก็หล่นหมดเลย เริ่มค่ะ Reconsider ก็เป็นประมาณที่ผู้เพิ่งจบไปเนี่ยค่ะ อาจจะเหมือนแบบว่าได้มาคุยกัน ได้มาแชร์ริ่งกัน หรือไม่ก็อาจจะมาคุยในเรื่องการ make money กันมากขึ้นนะคะ Take action ค่ะ ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างอะไรที่จะทำให้คุณทั้งคู่นะคะ มีคำตอบให้กันนะคะ Listen to your attitude นะคะ ให้ ฟังเสียงในด้านบวกๆในเรื่องความรักของตัวเองนะคะ ว่าวันที่ไม่มีเขาหรือวันที่มีเขาอยู่อะเขาให้กำลังใจอะไรเราบ้าง เขามีความรักอะไรให้กับเราบ้าง ก็ลองคิดในมุมบวกๆกับเขาดูนะคะ ว่าเรื่องราวดีๆอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้คำตอบเกี่ยวกับคุณมีนได้นะคะ Success ตอนนี้ทุกอย่างนะคะ ก็ลงตัวหมดแล้วเนาะใบสุดท้ายเขาบอกว่า Success มันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละหมวยคิดว่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลต่อใจกับคุณมีนบ้างนะคะ ตกมาเลย Scorpio ค่ะราศีพิจิก แล้วก็ต่อมาราศีตุลนะคะ Libra สุดท้ายก็มีด้วยกันเองนะคะ เดี๋ยวเปิดเพิ่มอีกใบ Aquarius ค่ะราศีกุม มีทั้งกุม ตุล พิจิก แล้วก็มีนด้วยกันเองนะคะธาตุลมธาตุน้ำธาตุน้ำด้วยกันนะคะ เป็นธาตุไฟมาหมดนะคะ เป็นได้หมดเลยนะคะ สีธาตุดินน้ำลมไฟเนาะ ก็เดี๋ยว ขอจบความรักบทที่ 9 ของชาวราศีมีนแต่เพียงเท่านี้นะคะ และความรักบทที่ 9 นะคะ ทุกราศี ทุก 12 ราศีเลย หมวยจะขออนุญาตรวบรวมนะคะเดี๋ยวนำไปช่วยโควิด แล้วก็มูลนิธิต่างๆนะคะ หมวยเชื่อว่าหลังจากปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ย คนไทยจะต้องช่วยเหลือกันอย่างหนักหน่วงแล้วนะคะ เพราะว่าโอไมครอนรวดเร็วมากนะคะ หมวยคิดว่าน่าจะหนักกว่าที่เป็นเดลต้าหรือว่าที่ 2 ปีที่เราเผชิญกับโควิดมานะคะ หมวยจะรวบรวมค่าครูนะคะ ไปช่วยในส่วนงานที่เร่งด่วนของต่างๆนะคะ ถ้าใครอยากดู ดวงเป็นการส่วนตัวแล้วก็มาช่วยหมวยทำบุญกันนะคะ คนไทยเราก็คือช่วยเหลือกันอยู่แล้ว แล้วหมวยเชื่อว่า ภาครัฐหรือว่าหน่วยงานต่างๆหมวยเข้าใจแต่หมวยไม่ได้แอนตี้นะคะ ไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าคนไทยเราช่วยเหลือกันได้อย่างรวดเร็วมากกว่านะคะ ตรงนี้คือทันท่วงทีจริงๆ หมดแล้วหมวยก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าหมอพยาบาลทำงานหนักกันทุกคนนะคะ แล้วก็ประชากรเท่าไหร่ หมอมีแค่เท่าไหร่เองนะคะ พยาบาลมีแค่เท่าไหร่เองนะคะ ซึ่งวันที่คุณหยุดยาวๆพักผ่อนอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอพยาบาลไม่ได้หยุดนะคะ ไม่ได้หยุดพักนะคะ เพราะว่าคนไข้คนป่วยมีขึ้นทุกวัน เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ การรองรับ แพทย์ของไทยก็อาจจะน้อยนะคะ เราก็ต้อง save ตัวเองนะคะ อย่าให้เป็นโรคภัยยิ่งโควิดด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าหลังปีใหม่มานี้โอไมครอนระบาดหนักก็คือว่าหมวยก็อยากจะ spare เอาไว้ แล้วก็ช่วยในส่วนของภาคสนาม แล้วก็ในส่วนต่างๆที่ติดโอไมครอนอีกนะคะ ก็มาดูดวงกับหมวยกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาช่วยค่าครูแล้วเรามาช่วยคนไทยด้วยกันนะคะ ก็ทักไลน์ ID หมวยมาได้นะคะ ถ้าใครอยากดูลึกดูเป็นการส่วนตัวจริงๆนะคะ ให้แม่นยำจริงๆนะคะ ทักไลน์ ID หมวยมาได้นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของหมวยนะคะ อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ มากดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe มาไลค์ มาแชร์ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ทุกคอมเมนต์เป็นเพื่อนหมวยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ขอขอบคุณชาวจีน ชาวไต้หวันอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ชาวเกาหลีนะคะ ที่ฟังอยู่นะคะ แล้วก็ชาวสปป.ลาวนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนนะคะว่า Muay Tarot by หมวยมาแล้วนะคะ หมวยอัพคลิปใหม่แล้วนะคะ ก็ขอจบคุณมีแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอให้โชคดี สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ